เข้าเลยทำไมถึงอยากทำนะ
ปากมันใหญ่อะค่ะ ปากบนปากล่างมันใหญ่แล้วเวลายิ้ม
อืม
เนื้อปากมันเยอะ
คือไม่มั่นใจตอนที่ยิ้มตอนที่แบบเหมือนกับพูดคุยอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวยิ้มให้หมอดูนิดนึงอ๋อ พอมันใหญ่แล้วตัวเนื้อกล้ามเนื้อเราเก็บไม่หมดเนาะมันทำให้เราดูเกร็งๆนิดนึงใช่ไหม ก็เลยอยากมาลดไซส์ปากลงนะครับหมอประเมินนิดนึงตัวเนื้อปากเดิมเราเนี่ยปัญหานอกจากเรื่องความหนาเนี่ย จริงๆมีเรื่องของสัดส่วนด้วยนะครับว่ามันมีความหนาใกล้ๆกันตรงนี้ทำให้ตัวมิติของหน้าเนี่ยมันไม่สวย นะครับผมวันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องลดปากของปากบนมากกว่าปากล่างนิดนึงนะแล้วก็หมอจะขึ้นเป็นกระจับสองฝั่งให้ทำแบบนี้อันนี้ทำได้เลยไม่มีปัญหานะครับในส่วนของด้านล่างเนี่ยอยากได้เป็นเชอร์รี่นิดนึงแบบในรูปเนาะใช่ไหมก็ได้ครับเดี๋ยวหมอกดเนื้อตรงกลางให้แล้วก็ดึงเป็นเชอร์รี่ให้สองฝั่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเนาะ
Anybody out there watching me for love, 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 and see what I see, see, see. He's too good for me, me.